ขอเชิญทั้งสามท่านนะคะ แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ธนทัศน์ ทิสาภาคนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ ตัวแทนสมาพันธ์นิสิตนักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์และวิทยาศาสตร์สุขภาพแห่งประเทศไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับพวกเรานะครับ ทางสมาพันธ์นิสิตนักศึกษานะครับ มีความไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ กับกฎกระทรวงที่กำลังจะออกขึ้นนี้นะครับ ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด วงเล็บสาม ครับ การที่เราไม่เห็นด้วยในที่นี้คือ ไม่ใช่เกรงว่าเราจะตกงานหรือว่าเราจะหางานยากขึ้นในอนาคตนะครับ แต่เรากลับมองและก็ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยครับ ที่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาประกอบวิชาชีพนี้ครับ ดังนั้นหากกฎกระทรวงนี้นะครับ ได้ออกมาบังคับใช้ขึ้น อาจจะทำให้มาตรฐานความปลอดภัยกำลังลดน้อยถอยลงไปจากเดิมครับ นับตั้งแต่อดีตที่ผ่านมามาตรฐานความปลอดภัยของเรากำลังมีความก้าวหน้า แล้วก็มีความ พัฒนามาอย่างต่อเนื่องครับ ดังนั้นจปวิชาชีพ จึงไม่ใช่ใครก็ได้ครับ จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ ความเข้าใจทางด้านศาสตร์และศิลป์ครับ การอบรมเพียง สองร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมง เทียบอะไรไม่ได้เลยกับการร่ำเรียนภาคเพียรพยายามของนิสิตนักศึกษาของพวกเราทุกๆคนครับ ผมธนทัศน์ ทิสาภาค นายกสมาพันธ์นิสิตนักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์และวิทยาศาสตร์สุขภาพแห่งประเทศไทย มีมุมมองความคิดเห็นไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับข้อคิดเห็นของคนรุ่นใหม่นะคะ ท่านคงไม่ได้มาในตัวท่านเอง ท่านมาในกลุ่มคณะและเป็นตัวแทนของสมาพันธ์นักศึกษาทั่วประเทศด้วยซ้ำ หนึ่งเสียงของท่านเนี่ยมากกว่าพันเสียงนะคะ ขอบคุณกับความเห็นของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่ น่าจะสมกับที่คณาจารย์ได้ปลูกฝังพวกเราแล้วล่ะค่ะ เราไม่ได้มองแค่ประโยชน์ส่วนตนค่ะ เรามองถึงประโยชน์ส่วนที่คนจะได้รับจากผลกระทบจากการทำงานของเราในวันนี้รู้สึกซาบซึ้งค่ะ อาจารย์สอนพวกเราเนี่ยไม่ เป็นผลแล้วค่ะ ต้องอาจารย์จะได้ไม่ห่วงพวกเรามากนักนะคะ เรามองเห็นคนอื่นมากมายนอกจากตัวเราค่ะ ยังเชิญอีก ตามลำดับเลยนะคะ ขอเชิญค่ะ